หยุดยาว หก วันปลายเดือนกรกฎาคม ผมเลือกที่จะมาตั้งแคมป์หน้าฝนที่จังหวัดกาญ
ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงอีกสิบห้ากิโลจะถึงไทรโยค มองไปรอบตัวเนี่ยไม่มีทิศทางไหนที่มันจะไม่มีก้อนฝนเลยอ่ะ เหมือนเรากำลังวิ่งเข้าหาใจกลางฝน อืม ตอนนี้เรามาถึงสามแยกทองผาภูมิแล้ว ฟ้าเริ่มเปิดฝนก็ซาลง
ดูหมอสิ
กับบรรยากาศเมืองในม่านหมอกที่หลายๆคนทวินหา
ดูหมอสิ
จากทองผาภูมิมาสังขละ ฝนที่ซาเม็ดลง ถนนที่เริ่มชื้นหมาดๆค่อนข้างไปทางแห้ง ทำให้ผมสบายใจที่ไม่ต้องขับรถบนเขาท่ามกลางฝนตกถนนเปียกลื่น แต่ผมก็สบายใจได้ไม่กี่สิบกิโล เพราะเมื่อเข้าเขตสังขละ บรรยากาศฝนตกเปียกลื่นก็กลับมาเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ ตอนนี้เรากำลังขับอยู่บนเส้นทางภูเขาที่โค้งคดเคี้ยวลาดชัน
ฟ้าที่ค่อนข้างจะเปิดและฝนที่ซาเม็ดแถวๆทองผาภูมิ พอเรามาถึงสังขละ ก็กลับมาสู่บรรยากาศเดิมอีกครั้ง อ๋อ
ฝนตก ในโรงพยาบาล
เต็มแม็กเลย <laughs> แม็กเลย
จะรอดไหมวันนี้ เอ้ย ไม่ใช่ นี่ไงป้าย
อ่าอ่า
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เลยไม่ไม่ได้เข้าทางนี้อันนี้มันรีสอร์ท จากฝนปล่อยๆกันนี่ คราวนี้กลายเป็นฝนหนาเม็ดแล้ว
อืม
ถ้าเราต้องนอนในรถคงมานอนแถวนี้ก็ได้เนี่ยตรงนี้เป็นจุดนอนของเทศบาลคนมากางเต็นท์ ข้ามสะพานปูนสะพานขาวนี่ไป มองซ้ายมือจะเห็นสะพานมอญ ก็ยังมีคนกลางอยู่ตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์เนี่ยจำไอ้ภาพสีชมพูชมพูนี้ได้ แต่ก็มีที่ว่างอยู่แล้ว
เมื่อข้ามสะพานซองกาเลีย ก็จะถึงจุดกางเต็นท์ของเราในวันนี้ ซ้ายมือที่เห็นรถจอดเรียงรายน่าจะเป็นนักท่องเที่ยว ที่จอดรอฝนหยุดตกและจะได้ขนของ เนื่องจากฝนตกหนักและต้องรอคิวนาน ผมจึงขับรถขึ้นมาจอดหน้าลานด้านบน ซึ่งเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ของทางการ และมีทางเดินเชื่อมต่อลงมายังลานกางเต็นท์ด้านล่างได้
เออ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาของลงกันนั้นก็เดินไกลอยู่ ส่วนมากก็นี่ก็คงแต่จะกลับกันแต่มันมันเปียก
Three hours later.
วังกะแคมป์ ลานกางเต็นท์เปิดใหม่วิวสวยแห่งสังขละบุรี ค่ากางเต็นท์คนละ สองร้อย บาท มีห้องน้ำ แปด ห้องแยกชายหญิง มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีไฟฟ้าให้ต่อพ่วง และมีรถเข็นเอาไว้ขนถ่ายสัมภาระ จุดจอดรถขนถ่ายสัมภาระจะอยู่ใกล้ๆกับสะพานซองกาเลีย เราสามารถเข็นรถเข็นผ่านขึ้นเนินปูน เข็นผ่านทางเดินหน้าห้องน้ำก็จะสามารถเข็นสัมภาระมาถึงลานกางเต็นท์โซนริมน้ำด้านหน้าสุดได้ไม่แน่ใจว่าจังหวะดีหรือโชคดี ที่ฝนซาเพราะให้ผมมีเวลาได้ขนของลงมาตั้งแคมป์จนเสร็จ เพราะหลังจากนั้นฝนก็ตกยาวๆตั้งแต่บ่ายโมงเย็นๆเลยครับ ขับรถตั้งไกลมาถึงสะพานมอญ เจอฝนตกตลอดวันจนแทบไม่ได้ออกไปเดินชมวิวไปถ่ายรูป ถ้าเป็นคนทั่วไปก็อาจจะคิดแบบนี้อาจจะเซ็ง แต่ถ้าเป็นสายแคมปิ้งที่ชื่นชอบบรรยากาศในหน้าฝน ได้มาเจอวิวแบบนี้ ได้เห็นทั้งสะพานมอญ ซ้อนทับด้วยทิวเขาและไอหมอก ผมว่ามันก็เหมาะแล้วครับ ที่ควรจะมาสังขละในช่วงนี้ทริปนี้ตั้งใจจะไม่ทำอาหารอะไรกินมากมาย จะมาหาซื้อที่สังขละเป็นหลัก แม้ฝนจะตกตลอดวันแต่แม่ค้าก็สู้ชีวิต ทำให้เรายังหามื้อเย็นกินได้ไม่อดอยาก
อื ม มื้อเย็นค่ะ
ข้อดีของการกางเต็นท์หน้าฝนนะเหรอ อืม ถ้าวางเรื่องความลำบากในการกางเต็นท์เก็บเต็นท์และความอันตรายในการเดินทางไปก่อน หน้าฝน เป็นช่วงที่ธรรมชาติสวยและสมบูรณ์ที่สุด ยิ่งถ้าในจังหวัดที่มีธรรมชาติสมบูรณ์ เราอาจจะได้เจอฝนตกชุกเกือบทั้งวันแบบนี้ เมื่อผ่านความลำบากในตอนตากฝนกางเต็นท์มาได้ เราก็จะอยู่ในแคมป์ที่มีบรรยากาศเย็นตลอดวัน มีเสียงฝนให้ฟังตลอดเวลา และในหลายๆพื้นที่เราอาจจะได้เจอทะเลหมอกทั้งสามเวลา ไม่ต้องลุ้นแค่ตอนตื่นเช้ามาจะได้เห็นแค่รอบเดียว แต่ก็นั่นแหละครับ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความเห็นส่วนบุคคล ไม่กล้าชี้นำให้ใครมาเห็นพ้องต้องตามด้วย คนเราทุกคนมีวิถีความสุขที่แตกต่างกัน ขอเพียงแต่ความสุขเราไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ฝนซึ่งหยุดตกไปเมื่อช่วงเช้า กำลังจะตกใหม่ตอนแปดโมง ผมซึ่งย่ามใจว่าสายๆจะไปเดินสะพานมอญ จำต้องพับแผนการนี้ไปโดยปริยาย สุดท้ายก็ทำได้เพียงรอให้ฝนหยุด เพื่อจะเก็บเต็นท์ขนของกลับ แต่ไม่เป็นไร โอกาสหน้าฟ้าฝนเป็นใจ เราจะกลับมาเยือนอีกครั้ง สังขละบุรี ดินแดนนี้ที่ใครๆก็ต้องกลับมาเยือน การท่องเที่ยวในเชิงอุทกภัยของผมยังไม่จบ ถ้าเพื่อนๆถูกใจติดตามต่อได้ใน หนุ่ยหนีเมืองหาเรื่องไปเจอฝน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ